จะถึงร้านตอนไหนเนี่ย
ไม่บอกหรอก
เขาพาเบสไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เบสไม่รู้เลยว่าเบสจะไปกินข้าวที่ไหน
อะไรอ่ะ
เปิดเพลงตอนฉีดยาได้ดีมาก
<laughs> กลัวครับผมเปิดเพลงทุกรอบเลยครับที่มา เข็มที่4แล้วครับ
เข็มเดียว
อันนี้ใครเนี่ย
สวยเนาะคนเนี้ย
โอ้
พี่ความดันปกตินะคะ
ดูเป็นเหรอ
เป็นซี่ หนูเชื่อว่า
แล้วความรักพี่ปกติป่ะ ไม่เท่าตัวจริง
นะ
เอาแล้วเหรอครับ
เอา สิ
ครับผม
ต้องดิ้นนะจะดิ้นไหมเนี่ย
พี่เอาเลย
หลับตา
คุณพยาบาลครับวัดความดันให้ผมหน่อยนะครับ นี่คุณพยาบาล ฉีดยาเข็มที่4ครับ
เข้าใจหนูยังคะ
เข้าใจว่าอะไรครับ
ว่าหนูฉีดยาเยอะขนาดไหน
ดูคลิปใหญ่เลย ดูคลิปเบสกับน้องตรงใหญ่เลยยาย ดูอะไรดูคลิปหลานสาวบ่
ใช่
ไหนดูดิเนี่ย โอ้ ยายดูคลิปแล้วเป็นไง
โอ้ยมีความสุข
เป็นความสุขว่ะ
มีความสุขมากเลยยายมีความสุขมาก
โอ้โหเนี่ย คนละมุมคนละมุมเลยวะ
คนละมุม
นี่เมีย
อะไร
ไม่ไหวอะดู
มีไหมมีอย่างเขาไหมมี
ฮะอะไรนะ
มีไหมมีอย่างเขาไหม
โอ้โห
ออกไปไกลเลย
เห็นคลิปเบสกับตรงอยากเป็นสาวเลยปะเดี๋ยวพ่อพาไปทำใหม่ปะ
30
มาไปทำกับเบสตรงๆวะไปเดี๋ยวไปดู
โอ๊ยเจ้า30 ปีมีบ้าง
ฮะโอ้โห มาดิเดี๋ยวไปทำให้ใหม่ โอ้
เขามั่ง
ไปถ่ายรูปพ่อแม่บ่นแล้วไปทำพลุให้แม่
บทเรื่องอะไร
แม่บอกอยากได้พลุ
ผู้
ไปทำพลุให้แม่
ผู้
พลุ
ผู้ที่เบสเอาได้เหรอ
ใช่
โอ้โหพ่อยิงใส่แม่ไส้แตกเลย
ทุกคนคะนี่คือหน้าคนสมรักค่ะ
ฮะ หมดยุคแล้วลูกหมดยุคแล้วให้ลูกมีความสุขก็พอเนี่ย ไปเฮ้ย
ครับ
ไปไหนอีกวะ
ไปพาเบสไปถ่ายรูปครับ
ฮะ
พาเบสไปถ่ายรูปครับ
พาไปถ่ายรูป
ครับ
เฮ้ยเมื่อวานทำอะไรเกินเหตุแล้วน่ะ
โอ้
พ่อไปทำให้แม่เลยไปทำพลุให้แม่
พอทำคลิปนั้นออกมา แม่อิจฉาว่ะ ยายพ่อไปทำ
แล้วพ่อทำไหมครับ
โอ้ไม่ดูอายุตัวเองเลยแม่เอ้ย
Thank you. Hanwanna Channel.